สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รวย Channel สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นสูตรเทียบชน ปักหลัก10ล่างที่6สูตรครับซึ่งเป็นสูตรเดินที่ผมจะมาเทียบชนไว้ชมกันสำหรับ ท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามกันนะครับก็จะเป็นแนวทางงวดวันที่1พฤศจิกายน 2566 นะครับ ซึ่งในส่วนนี้เป็นสถิติที่ผมเทียบชนย้อนหลังไว้1งวดนะครับซึ่งในงวดนี้ผมจะนำ6สูตรนะครับที่เดินดีนะครับจะมาเทียบชนให้ชมกันเน้นๆนะครับ ซึ่งจะชนเน้นที่เลข4ตัวเดียวเนาะในงวดที่แล้วซึ่งผลออกคือ44นะครับตัวชนมันก็จะมีมาที่หลัก10ล่างนี่ครับ ซึ่งจะมีมาแบบนี้นะครับและในคลิปนี้พร้อมกับสูตรที่เป็นเลขดับ10ล่างเนาะก็จะมี3สูตรที่ยังดับอยู่นะครับในงวดที่แล้วติดดับหลัก10ล่างก็จะมี5 6 2นะครับ ทีนี้เรามาดูครับสูตรที่ผมจะนำมาเทียบชนให้ดูในงวดนี้มีสูตรไหนบ้างเนาะก็มาดูนะครับ อันนี้จะเป็นสถิติที่ผมนะครับทำไว้เนาะในแต่ละสูตรสูตรแรกก็จะเป็นสูตรนะครับ แบบ6ตัวนะครับเด่นที่หลัก10ล่างเนาะซึ่งเป็นสูตรที่ค่อนข้างชัวร์เลยนะครับ ก็เป็นสูตรเดินดีและยาวนะครับ ถูกมากกว่าผิดนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ ก็สูตรนี้กลับมาเข้าเนาะในงวดแล้วนะครับจากที่มันหลุดไปงวดที่มันออก66เนาะก็กลับมาเข้านะครับในงวดที่แล้วนะครับซึ่งในงวดเราทำได้0 1 2 4 6 8นะครับ ซึ่งผลออกคือ44นะครับ สูตรนี้กลับมาเข้านะครับ สูตรที่ได้6ตัวนะครับ เข้าที่เลข4ไปหลัก10ล่างนะครับจะมีมาแบบนี้นะครับ สำหรับสูตรแรกนะครับที่ได้6ตัวเนาะในงวดนี้ผลคำนวณที่ได้คือตัวเดิมคือจะเป็น0 1 2 4 6 8อยู่นะครับ ยังเป็นตัวเดิมอยู่นะครับ0 1 2 4 6 8ในงวดนี้ที่ทำได้นะครับ ต่อมาสูตรที่2ครับ สูตรที่2สถิติสูตรที่2ได้5ตัวนะครับ สูตรที่2เป็นสูตรที่เคยหลุดนะครับหลุดไป1งวดก็จะเป็นงวดนี้นะครับก็จะเหมือนกับสูตรแรกเนาะหลุดงวดที่ออก66นะครับ ต่อจากงวดนั้นก็กลับมาเข้านะครับในงวดที่เราทำได้3 4 7 9 2นะครับ ซึ่งผลออกคือ44นะครับ กลับมาเข้าหลัก10ล่างนะครับในงวดนี้นะครับผลคำนวณที่ได้นะครับในงวดนี้ได้2 3 6 2 3 6บวกด้วยแต้ม2เป็น8นะครับบวกด้วยแต้ม3นาทีก็เป็น1นะครับได้2 3 6 8 1นะครับสำหรับงวดนี้ นะครับอันนี้คือสูตรที่2 ต่อมาครับสูตรที่3สูตร3ได้4ตัวนะครับสูตรที่3เป็นสูตรที่ไม่เคยพลาดเลยนะครับได้4ตัวเนาะก็เป็นสูตรเดินดีต่อเนื่องนะครับ ในงวดที่แล้วก็ยังเข้าอยู่เนาะที่หลัก10ล่างนะครับ ซึ่งผลออกคือ44นะครับ ก็ติดมาครบล่างเลยนะครับ เบอร์ที่4เนาะ ในงวดนี้นะครับในงวดนี้ทำได้8 1 3ผลแต้ม1ทีเป็น4 8 1 3 4นะครับ ก็คาดว่าน่าจะติดมาที่หลัก10ล่างอีกครับ4เลขนี้เนาะ ได้8 1 3 4ครับ สูตรต่อมาสูตรที่4นะครับสูตรที่4สูตรที่4อันนี้นะครับก็เป็นสูตรที่ เดินดีนะครับก็มีหลุดงวดนี้นะครับงวดที่หลุดคืองวดนี้ที่มันออก66นะครับ ก็ต่อจากงวดที่ ออกทยา66นะครับก็กลับมาเข้าที่งวดนี้ออก44มาจาก10ล่างนะครับ ซึ่งในงวดนี้ ผลคำนวณที่ได้คือ6 8 9 1 2 4นะครับได้6 8 9 1 2 4ครับ เด่น10ล่างที่6ตัวนะครับสำหรับสูตรที่4เนาะ สูตรต่อมาครับสูตรที่5สูตรที่5เป็นสูตรที่ เคยหลุดนะครับ หลุดไปงวดเดียวนะครับก็จะเป็นงวดนี้ที่มันหลุดงวดที่ออก11นะครับ ต่อจากงวดนั้นมาก็กลับมาเข้าที่หลัก10ล่างเนาะ จนถึงในงวดที่แล้วก็กลับเข้าอยู่นะที่หลัก10งวดนี้ทำได้6 7 8 1 2 3นะครับ สูตรที่5งวดนี้ได้6 7 8 1 2 3ครับ ต่อมาสูตร สุดท้ายนะครับ สูตรที่ได้2ตัวนะครับ สี่สูตรนี้ก็เป็นสูตรเดินดีต่อเนื่องนะครับในงวดนี้นะครับคำนวณมาได้8 4 8 2งวดที่แล้วได้48นะงวดนี้ได้82นะครับสูตรที่6ได้82นะครับ ทีนี้เราจะนำนะครับทั้ง6สูตรที่มันเดินดีต้องมาเทียบชนดูกันนะครับ เริ่มเลยครับเลข0งวดนี้นะครับ มีอยู่สูตรเดียวเนาะต่อมางวดนี้มีสูตรเดียว มีศูนย์มีอยู่สูตรเดียวต่อมาเลข1งวดนี้นะครับมีอยู่2สูตร3สูตรที่ชนนะครับ ชนกับสูตรที่4ด้วยครับ ชนที่5สูตรเนาะเลข1งวดนี้นะครับชนกันที่1 2 3 4 5ชนกันที่5สูตรนะครับจากทั้งหมด6สูตรเนาะ ตัวต่อมาเลข2เลข2งวดนี้ชนกันที่2สูตรครับ มีอีกสูตรคือสูตรนี้นะครับชนที่3สูตร4สูตร5สูตรก็จะเท่ากับเลข1นะครับ ชนเด่นที่5สูตรนะครับเลข2ในงวดนี้ต่อมาเลข4งวดนี้ นะครับชนที่2สูตรนะครับ3ชนที่3สูตรครับเลข4ในงวดนี้เนาะ1 2 3นะครับ ตัวต่อมาเลข6งวดนี้มี2สูตร3 4นะครับชนกันที่4สูตรนะครับ ต่อมาตัวสุดท้ายคือเลข8เนาะ8งวดนี้นะครับในงวดนี้ชนเด่นที่2สูตรนะครับ3นะครับ4 5 6นะครับงวดนี้ครับเลข8เป็นเลขที่น่าสนใจเนาะเพราะว่ามันชนกัน ทั้ง6สูตรในนี้นะครับ ชนที่6สูตรนั่นครับ ชนที่6สูตรตัวต่อมามีไหมเลข3ในงวดนี้ ชนเด่นกันที่3สูตรเนาะ1 2 3นะครับ เลข5งวดนี้นะครับเลข5งวดนี้ ไม่มีอยู่ในสูตรเลยนะครับไม่มี ชนกันเลยนะครับ ต่อมาเลข9งวดนี้นะครับในสูตรนะครับมีอยู่นะครับยังมีอยู่ สูตรนี้นะครับมีอยู่แค่สูตรเดียวเนาะ เลข7งวดนี้นะครับ7งวดนี้มี สูตรเดียวนะครับ ที่ไม่มีอยู่ในสูตรหลัก10ล่างก็จะเป็นเลข5เนาะ นะครับ จะประมาณนี้ ส่วนเลขดับนะครับ เลขดับ10ล่าง3สูตรที่ยังดับอยู่เนาะเรามาดูกันครับ ในงวดแล้วเลขดับ10ล่างคือ5นะครับสูตรแรกที่ดับคือ5ซึ่งผลออกคือ4 4นะครับงวดนี้เป็นงวดที่100นะครับ100ก็เป็นสูตรดับ10ล่างที่ ดับอยู่ต่อเนื่อง93งวดติดนะครับหลุดงวดที่94นะครับหลุดไปแค่งวดเดียวก็กลับมาดับอยู่ได้5งวดติดนะครับงวดนี้นะครับ จะดับอยู่อีกไหมนะครับเลขดับ10ล่างสูตรแรกได้เลข3เนาะ ต่อมา สูตรที่2นะครับเลขดับ10ล่างสูตรที่2งวดที่แล้วติดดับคือ6ซึ่งผลที่ออกคือ4 4นะครับดับอยู่งวดนี้เป็นงวดที่86นะครับ เลขดับ10ล่างสูตรที่2งวดนี้นะครับคือเลข3เนาะ ก็ชนที่2สูตรนะครับ ดับตัวเดียวกันที่เลข3เนาะ สูตรต่อมานะครับสูตรที่3สูตรที่3ก็จะเป็นสูตรนี้นะครับ ล่าสุดที่สูตรนี้หลุดก็จะเป็นงวดนี้งวดที่ออก6 7นะครับ ก็กลับมาดับอยู่ได้4งวดติดนะครับ งวดนี้เป็นงวดที่81ครับ ดับ10ล่างนะครับ สูตรที่3คือเลข3นะครับดับ10ล่างงวดนี้นะครับ เลขดับ10ล่างทั้ง3สูตรนะครับ ติดดับที่เลข3เนาะ นะครับ ก็ลอง พิจารณากันดูแล้วกันเนาะส่วนที่เป็นเลขดับ10ล่างงวดนี้นะครับเลขที่ติดดับคือเลข3นะครับ ชนดับกันที่เลข3นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสรุปสูตรนะครับ ปักหลัก10ล่างนะครับ จาก6สูตรเดินดีเนาะงวดนี้นะครับเทียบชนกันได้ที่เลขตัวเดียวนะครับเลขตัวเดียวก็จะเป็นเลข8นั่นครับ เลขที่น่าลุ้นนะครับ10ล่างงวดนี้นะครับ คือเลข8เนาะ ส่วนตัวรองนะครับ ตัวรองในงวดนี้นะครับ มี2ตัวคือ1กับ2ซึ่งเป็นตัวรอง นะครับ1กับ2ส่วน เลขดับ10ล่างงวดนี้นะครับ คือเลข3นะครับ งวดนี้ดับ10ล่างนะครับชนกันที่เลข3เนาะ นะดับชนกันที่เลข3นะครับ ได้ตัวเดียวนะครับ จะประมาณนี้นะครับ เราลุ้นครับจะมีมาอีกไหมนะครับตัวที่ชนกันนะครับ6สูตรในงวดนี้นะครับ คือเลข8เนาะ ถ้าเรามั่นใจในสูตรนะครับ ที่มันชนกัน6สูตรเนาะเราก็นำไปจับรูดนะกันได้เลยเนาะก็จะได้คู่ชุดปักหลักนะครับที่10ชุดเนาะถ้าเรานำ8ไปรูดที่หลัก10ล่างนะครับ หรือว่าเราจะเลือกเป็นตัวรองนะครับ ที่มันชนกัน5สูตรเนาะ ก็จะเด่นที่2กับ1นะครับ จะประมาณนี้นะครับรอลุ้นครับ ข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นสูตรเทียบชนนะครับเด่น10ล่างเนาะในงวดนี้นะครับทำได้คือเลข8นะครับ จะมีมาอีกไหมก็ต้องรอลุ้นครับสุดท้ายนี้ขอ FC ทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบ กันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ